สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท บนเนื้อที่ ห้าหมื่น ตารางเมตรนะครับผมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าน้อยนานะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท น้อยนาเพชรปากช่องนะครับผมยักษ์ครับผมสองลูกโลกว่าครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามราคากิโลกรัมละหกสิบบาทครับผมนะครับ น้อยหนาบ้านนะครับ โลละสี่สิบห้าบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ครับผม เพชรปากช่องครับผมนะครับ กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท อันนี้น้อยหนาเพชรปากช่องลายครับผมนะครับกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท เป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับผมน้อยหนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับผม น้อยหนาเพชรปากช่องครับผมนะครับไซส์จัมโบ้ครับกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคานี่ไซส์ใหญ่ครับผมสี่สิบบาท น้อยหนาเพชรปากช่องยักษ์ครับผมสองลูกโลกว่านะครับผม กิโลกรัมละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่ครับผม ดูกันชัดๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการรับประทานน้อยหน่าครับผมนะครับจากปากช่องนะครับผมนะครับเพชรปากช่อง ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับสวยสดงดงาม น่ารับประทานมากครับผมน้อยหน่านะครับผม หรือว่าบ้านบ้านข่อยเอิ้นบักเขียบนะครับผมนะครับ บักเขียบครับผมบักเขียบใหญ่ครับผม น้อยหน่าจ้าน้อยหน่านะครับผมนะครับ มีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคามีป้ายบอกไว้ชัดเจนครับผมนะครับ น้อยหน่านะครับผม ไซส์จัมโบ้ สองลูกโลนะครับโลละห้าสิบบาท น้อยหน่าบ้านโลละสี่สิบห้าบาทครับผมนะครับสวยสดงดงาม มาทางด้านนี้ครับผมนะครับด้านนี้ก็จะมี ร้านเรือนรุ่งนะครับสี่ห้าหกครับผมร้านเรือนรุ่งครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ตลาดค้าน้อยหนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการนะครับรับประทานน้อยหนานะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผมน้อยหนาหวานๆนะครับผม ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทร้านเรือนรุ่งสี่ห้าหกนี่ครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผม ตลาดค้าน้อยหน่าที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท อันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์รองก็ราคาโลละยี่สิบแปดบาทนะครับผม ก็มีหลายเกรดหลายไซส์หลายราคาหลายเบอร์นะครับผมให้เลือกครับผมนะครับ ตลาดค้าน้อยหน่าที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ช่องประสงค์นนแก้วนะครับผมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมนะครับผม ตลาดค้าน้อยหน่านะครับผมนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนี่ครับผมนะครับ ร้านเดือนรุ่งนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับแล้วครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับผมน่ารับประทานมาก น้อยหน่าเยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ มีหลายราคานะครับให้เลือกนะครับผม อันนี้ครับผมน้อยหน่าบ้านนะครับก้อยครับผมสามสิบบาท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการรับประทานน้อยหน่า จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปต่อยอดทำกำไรนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ร้าน เดือนรุ่งเสียหกนี่ครับผมนะครับตลาดไทนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ ใหญ่จริงเยอะจริงนะครับผมแล้วคงเล็บถูกจริงนะครับผมนะครับ หอมตลบอบอวนเลยครับหอมมากนะครับน้อยหน่า น้อยหน่าสุกนี่โอ้โหแบบเนื้อเยอะมากนะครับผมนะครับ เพชรปากช่องนะครับผมน้อยหน่าเพชรปากช่อง ลายลายจัมโบ้นะครับผมสามสิบห้าบาท นี่เป็นห่ามนะครับผมนะครับ ก็วันวันสองวันสุกครับผมนะครับ บางลูกก็รับประทานได้เลยครับผมนะครับนี่ครับผม น้อยหน่าเพชรปากช่องสามสิบสองบาท เยอะจริงนะครับใหญ่จริงครับผมนะครับแล้วก็ถูกจริงด้วยครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำ คอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ